จากสถิติในคนไทยพบว่ามีผู้ป่วยที่เจ็บป่วยจากการกินเค็มมากถึง 22 ล้านคน ส่งผลให้เกิดการเสียชีวิตมากถึง 20,000 คนต่อปี โดยบุคคลเหล่านี้กินเค็มเกินมาตรฐาน 2-3 เท่าจากที่ร่างกายต้องการต่อวันค่ะ หากเราลดเค็มสิ่งแรกที่จะเกิดประโยชน์กับร่างกายของเราก็คือ จะช่วยให้เราแก่ช้าลง เนื่องจากความเค็มทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลง ซึ่งเทโลเมียร์เป็นส่วนที่ป้องกันการหดสั้นลงของโครโมโซม ซึ่งก็จะทำให้เร่งกระบวนการแก่ชราของร่างกายได้ ทำให้ภายนอกผิวหนังอาจจะเหี่ยวย่น หรือภายในทำให้เกิดการอักเสบภายในร่างกาย นอกจากนี้การกินเค็มที่มากเกินไป ยังทำลายสุขภาพผิวของเรา ทำให้ผิวหนังของเราเกิดการอักเสบ คัน แล้วก็เป็นผื่นได้ค่ะ ประโยชน์อย่างที่ 2 ของการลดเค็มก็คือ สามารถลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคกระดูกพรุนได้ เพราะในภาวะที่เราได้รับความเค็มเข้าสู่ร่างกาย ร่างกายพยายามจะกำจัดโซเดียมออกจากร่างกายโดยการปัสสาวะให้มากขึ้น ซึ่งการสูญเสียแคลเซียมออกมากับปัสสาวะในปริมาณมาก ก็จะส่งผลให้กระดูกเราบางลง แล้วก็เปราะแตกง่ายค่ะ ประโยชน์ข้อต่อไปของการลดเค็มก็คือช่วยป้องกันความเสี่ยงของการเกิดโรคไตวายได้ จากการศึกษาพบว่าการรับประทานโซเดียมมากกว่า 2 เท่าที่แนะนำต่อวัน หรือ 4,600 มิลลิกรัม พบว่าไตขับของเสียได้แย่ลง และมีการรั่วของโปรตีนมาในปัสสาวะมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน เมื่อรับประทานโซเดียมตามคำแนะนำที่ต้องการต่อวัน หรือประมาณ 2,000 ถึง 2,300 มิลลิกรัม จะทำให้ประสิทธิภาพการกรองของไตดีขึ้น และป้องกันความเสี่ยงต่อการเกิดโรคไตวายได้ ประโยชน์ข้อต่อไปของการลดเค็มก็คือลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง และโรคความดันโลหิตสูง เพราะการที่เรากินเค็มมากเกินไป ร่างกายไม่สามารถกำจัดออกได้หมด ทำให้ระดับโซเดียมอยู่ในกระแสเลือดที่เยอะ ทำให้ดึงน้ำเข้ามาสู่ในหลอดเลือดที่มาก ส่งผลให้เกิดความดันโลหิตสูงได้ นอกจากนี้ในส่วนของการขับโซเดียมออกจากร่างกาย จะกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่มีส่วนทำให้ความดันโลหิตเพิ่มสูงขึ้น ความดันโลหิตที่เพิ่มสูงขึ้นตรงนี้ก็จะทำให้ทำลายหลอดเลือดของเรา ทำให้หลอดเลือดขาดความยืดหยุ่น หลอดเลือดแตก ซึ่งนำไปสู่โรคหัวใจและหลอดเลือด หลอดเลือดสมอง อัมพฤกษ์อัมพาตได้ค่ะ ประโยชน์อีกประการหนึ่งของการลดเค็มสำหรับผู้ป่วยเบาหวานจะทำให้ควบคุมระดับน้ำตาลได้ดีมากขึ้น เพราะการลดเค็มจะช่วยควบคุมความดัน การที่ควบคุมความดันให้ลดลง ก็จะช่วยทำให้การทำงานของอินซูลิน ซึ่งทำหน้าที่เอาน้ำตาลจากในหลอดเลือดเข้าสู่เซลล์ทำงานได้ดีมากขึ้นค่ะ เราสามารถลดความเค็มในชีวิตประจำวันของเราได้ โดยวิธีการแรกก็คือการปรุงอาหารด้วยตัวเอง เพราะเราจะควบคุมปริมาณเครื่องปรุงและก็โซเดียมให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมได้ โดยเราควรรู้ค่าปริมาณโซเดียมของเครื่องปรุงแต่ละอย่าง เช่น น้ำปลา ซอสปรุงรส 1 ช้อนชา มีปริมาณโซเดียม 400 มิลลิกรัม ส่วนเกลือ 1/4 ช้อนชา จะมีปริมาณโซเดียม 500 มิลลิกรัม โดย 1 วันเราสามารถกินเค็มหรือปริมาณโซเดียม 2,000 มิลลิกรัม ซึ่งในวัตถุดิบธรรมชาติจะมีโซเดียมอยู่แล้ว 800 มิลลิกรัม ดังนั้นเราสามารถปรุงเพิ่มได้จากเครื่องปรุงที่ให้รสเค็ม 3 ช้อนชาต่อวัน นอกจากนี้เราสามารถเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ลดโซเดียมลงโดยไม่ใช้โพแทสเซียมทดแทน ซึ่งก็สามารถลดปริมาณโซเดียมลงได้ 50-70% หลีกเลี่ยงการกินน้ำซุป น้ำแกง หรือน้ำผัด เนื่องจากน้ำเหล่านี้จะถูกผสมด้วยเครื่องปรุงรสที่มีรสเค็ม โดย 1 ช้อนโต๊ะจะมีปริมาณโซเดียม 400 มิลลิกรัมค่ะ ข้อแนะนำข้อสุดท้ายในการลดเค็มก็คือ การรับประทานผักและผลไม้ที่เป็นแหล่งโพแทสเซียมสูง ยกตัวอย่างเช่น ฟักทอง แครอท มะเขือเทศ บรอกโคลี ฝรั่ง แก้วมังกร กล้วย และส้ม แร่ธาตุโพแทสเซียมพวกนี้จะช่วยขับโซเดียมออกจากร่างกายได้ เนื่องจากโซเดียมและโพแทสเซียมจะทำงานร่วมกันในการรักษาสมดุลน้ำและเกลือแร่ในร่างกาย ซึ่งจะทำงานได้ดีต้องอยู่อย่างสมดุล ดังนั้นในกรณีที่เราได้รับโซเดียมในปริมาณที่เยอะ การรับประทานโพแทสเซียมที่เพียงพอก็จะช่วยขับโซเดียมออกจากร่างกายได้ค่ะ